เอาละครับก็สวัสดีน้องๆชาว Last Island of Survival ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมจาหนึ่งทำเองดูเองเพราะไม่มีคนดูนะครับ เราก็อยู่กับเกม อย่างที่บอกนั่นแหละ นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะมา ง่ายๆมันมี skin เข้ามาใหม่นะครับผม เน่ ไหนวะ ร้านค้านะครับผมนี่ไง โอ้โหอย่างชอบมันมืดจังวะไอ้ยะ นี่ครับ ก็มีอันนี้เป็นผนังแล้วก็มี บันได นะครับแล้วก็พื้นนะครับผม เฮ้ยอันไหนนั่นมันเป็นแบบนี้วะ กลับหัวนะนี่ ใช่ไหม ทำไมอันนี้มันกลับหัว <laughs> ราคาปกติถ้า แยกเป็นชิ้นก็จะ390ใช่ไหมคูปองนะครับผมให้เขารวมกันนะครับมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ชิ้นนะครับก็ 3,000 กว่านะครับตอนนี้เหลือ 2,500 2,500 6 คูปองนะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้เราก็นะครับสนับสนุนมาจากนะครับผมนี่ 6,000 คูปองนะครับ ราคาประมาณนี้นะครับของ Play Store นะครับก็จะ 1,525 นะครับผมเติม สนับสนุนมาจากนะครับเพจ Top Up SV บริการเติมเกมนะครับผม
หากใครหาร้านเติมคูปองราคาสุดคุ้ม ราคาประหยัด แอดเลย Top Up SV บริการเติมเกม สะดวกปลอดภัย 100% รับรองไม่โดนแบนแน่นอน เพราะเติมจากตัวเกมโดยตรง อย่าลืมแอด Top Up SV บริการเติมเกม หรือ 0654596358
ผม ราคาก็ถูกมากๆนะครับผมเหลือแค่ 1,400 เองนะครับผม ก็ใครสนใจอยากเติมก็เข้ามาเติมกันได้นะครับผมใครที่ไม่เคยเติมนะครับใครที่ไม่เคยเติมบอกไปก่อนนะครับว่าเติมครั้งแรกนะครับเขาจะมีการ บัตรคูณใช่ไหมเห็นไหม ถ้าเติมนะครับผมสมมุติเติมมาที่นี่เติมไปก็คือ 3,300 คูปองใช่ไหม อันนี้เขาแถมมาอีก 3,300 คูปองนะครับคือคูณ2นะครับเติมครั้งแรกนะครับนี่เติมครั้งแรกไปแล้วนะครับผมครั้งต่อไปนะครับก็จะให้มอบอีก300ก็เป็น 3,600 นะแต่ เติมครั้งแรกนะครับก็เลยเป็น 6,600 นะครับผมก็ขอบคุณทางเพจ Top Up บริการเติมเกมด้วยละกันนะครับผม โอเค พี่ก็สองจิตสองใจมากเลยอยากได้หมดเลยนะแต่ ใจก็อยากจะได้ฮอด้วยนะ มันมีหลายอย่างที่อยากได้มากนะครับผม แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับผมเป็นอันนี้ นะเขาเรียกอะไรเนี่ย Order Season นะครับ Order Season มัน388นะ จะเติมมานี้แล้วก็ทำ quest เอาแล้วกัน ตอนนี้ก็เวล 70 แล้วอ่ะ300 ไม่รู้จะพอหรือเปล่า แล้วก็มี กาชามาอีกครับ โอ้โห อย่างชอบตัวละครตัวนี้นะ เนี่ย โอ้โห ใฝ่ฝันมามาก มานานมากแล้ว นี่ก็มีกาชาสุ่มไปแล้ว ตอนแรกมีอยู่4ลูกนะครับผม รอบแรก1รอบ2รอบ2เป็น2ลูก รอบ3เป็นกี่ลูกไม่รู้อะนะ โอเค มี7ลูกหรือเปล่าจำไม่ได้นะ สุ่มไปแล้วนะครับ3ครั้ง ครั้งต่อไปเขาขอ7ลูกนะครับผม7ลูกเป็นราคาเท่าไหร่เนี่ย ว้า200ครับ แต่ว่าสุ่มทั้งหมดเนี่ย มันต้องเสี่ยงนะครับว่าเราจะได้เลยหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องเหมานะครับ เหมาตู้เรียกเหมาตู้กันแหละ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า อยากได้มากนะครับผมอันนี้ แล้วก็ skin แล้วก็อยากได้ฮอนะ เพราะว่าตอนนี้เล่นกันเป็นตี้นะ เล่นกันเป็นตี้อยากได้ฮอ แล้วก็เผื่อจะไปกันเป็นตี้หรือจะซื้อ อะไรดีเนี่ย เลือกไม่ถูกครับทุกคน โอ้ เลือกไม่ถูก เลือกไม่ถูกเลย เลือกไม่ถูกเลย แพ็กเกจหายากครับนี่ อยากได้2อย่างนี้นะครับ อยากได้2อย่างนี้ โหย skin มาใหม่มากนะครับ มาใหม่เยอะ ไม่ใช่มาใหม่มาก ครับผม โอ้ย โดนก็อยากได้ครับ ถ้ากดอันนี้ไปแล้ว 2,000 ก็จะเหลือ โอ้ เอารถมาก่อนดีไหม นะ เพราะว่าฮอเวลาเราผลิตมันยากอะทุกคน แต่ว่ามันจะ คนในทีมเขาไม่มีเครื่องร่อนไง มันก็จะขึ้นไปได้ถูกไหม โอ้ เอาไงวะทุกคน เอาไงวะทุกคน เอาทุกคน นะ เลือกไม่ถูก เลือกไม่ถูก แล้วก็มีอันนี้อีกนะ อะไรอะสุ่ม รถนะครับผม รถฟักทอง รถชอปเปอร์ แล้วก็มีรถถัง รถหุ้มเกราะนะ รถถังนะครับ นี่ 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 เราก็จะได้อันนี้นะครับผม โอเค เรามาลองสุ่มอันนี้ก่อน เราต้องสุ่มระดับสูงครับ เราได้อะไรก็เดี๋ยวเราดูกันว่ารถถังมันราคาเท่าไหร่ ถ้าเจอนะ มันต้องสุ่มเจอซะก่อนนะครับผม โอเค กดเลย reset ระดับซูเปอร์ มีอยู่ 112 ใบ ไป ฮึบ มาไหม มี ถูกไหม ฮึบ อะไร บักหรือยังไงวะ บักเลยตัวเอง อ๋อไม่บั๊กนี่หว่าแล้วข้างล่างนี่มันอะไรอ่ะคือจริงๆแล้วมันต้องมี6ช่องเอ้ยมีหลายๆช่องมากกว่านี้นะ ไปต่อ ไปต่อ ไม่น่าจะได้แล้วล่ะไปต่อโอ้โหสุ่มเยอะแล้วนะสุ่มเยอะแล้วนะ ไม่ได้ละได้ละเกลือเกลือเกลือ เกลืออีกแล้วเกลืออีกแล้ว โอ้โหแต่ก่อนมันสุ่มง่ายมากเดี๋ยวนี้สุ่มไม่ได้ โอ้โห สุดยอด double เกลือหมด โอ้ย เฮ้ย1อันนะครับขอ10นะครับโหสุ่มที120นะ ไม่ได้แล้วแหละนะครับไม่ได้แล้วทุกคนไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้แล้วหมดสิทธิ์แล้วนะครับก็ เสียโอกาสนี้ไปแล้วกันนะครับผม อ่ะ ในเมื่อเราไม่ได้ดวงไม่มี เราไป เอาของที่เราจำเป็นก่อนแล้วกันนะ จะกดฮอมาเลยดีไหม ฮะกดฮอมาเลยดีไหม